สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ สหวิทยาโหราใช่ไหม
ใช่
ดูนะ
นะ มาได้มากันได้
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
นะ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการเหมือนเดิมทุกรอบ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละ เก้าพัน
เก้าร้อย
เก้าสิบเก้าแชร์
เก้าสิบเก้าแชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้ว
้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะน้ำตาเล็ดน้ำตาไหล
นะครับอย่าลืมครับเข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในราย
เป็นไรไม่รู้มันเคืองตาน้ำตาไหลตลอดเลยอะ
ต้องกินในนี่ไง
เดี๋ยวเราเอาน้ำตาเทียมหยอด
เออ
ล้างล้างตาหน่อย
กดแชร์ออกไปแซ่
คนชอบ เฮ้ยทำไมหายแม่นขนาดนั้นนะ
เร็ว เลเซ่อืม อืม กดแชร์ออกไป เร็ว เร็ว คนละเก้าพัน เก้าร้อย
เก้าสิบเก้าแชร์
เพียงเท่านั้น
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เพียงเท่านั้น
แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละเก้าพัน
เก้าพัน
เก้าเก้าเก้า
อืม เออ
ระวังมันบุบนะมันเป็นกล่อง เหล็ก
เอาไว้ชั้นเอาไว้ชั้นในไป
บุบมาไม่บุบนะ ไว้ไหนนะ
ไว้ข้างใน
นี่เหรอ
อืม เล่ เอ๊ะจะแชร์มาหน้าเฟซทำไมมันช้าวะ
ทำไมอันนี้มันดับไปแล้วอ่ะ
แบตมันอ่อนแล้วมั้งคงหมดกำลังลงแล้ว กดแชร์ออกไปเซ่ เร็ว เร็ว เร็วเซ่ กดแชร์ออกไป อืม คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น ตกลงเครื่องนี้เอาแน่เอานอนเลยไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
ทำไม
มันในนี่ไงมันมันมันไม่มันไม่อัปเดตเร็วไงมันช้ามันเอื่อยไปหมด
เดี๋ยวเรา Wi-Fi อ่ะ
มันก็ใช้ได้นะ
เพราะว่าเครื่องที่มันไม่มีเอ่อเครื่องอะไรไม่มีซิมแล้วอะแต่ว่าเล่นเฟซได้อยู่อะ
มันมันในนี่ไงมันอัปเกรดตัวเองไม่ได้
เล่นได้ เล่นเล่นได้จาก Wi-Fi เท่านั้นเพราะว่ามันไม่มีซิมไม่มีอินเทอร์เน็ตในเครื่องมือถือแล้วไง
ซิม เล่ กดแชร์ออกไปแซ่ กดแชร์ออกไป
รุ่งมาแล้วค่ะรุ่งแชร์แล้วนะคะ
อืม
มาเอาไหมอ่ะ
มาแล้ว
อยากทราบว่าช่วงนี้มีเคราะห์ไหมคะมีศัตรูไหมคะ
คือเอาเป็นว่าไพ่บอกว่าช่วงเนี้ยดวง
จะเอาความรู้ศัตรูดี
ดวงไม่ดีไหมเอาแค่นี้นะช่วงนี้ดวงไม่ดีไหม
มีมีอะไรที่ไม่ดี
เอาแค่นี้แหละ
ไม่มีเลยอ๋อเดี๋ยวนะ ไพ่ใบนี้มันเป็นแบบว่า
ระวังคนโกงนะเนี่ย
เหมือนเขาจะสร้างภาพดูดี แต่ว่าเบื้องลึกเขาคิดไม่ดีกับเราเดี๋ยวนะ
อืม
เสียงไม่ออก แอบทำไม่ดีลับหลังเราหรือเปล่า อาจารย์เขาว่าไง
ก็ระวังโดนหลอกแค่นั้นแหละ นะ
สามวันเท่านั้นนะคะเลยสามวันไปแล้วไม่มีอะไรแล้วล่ะ
ระวังโดนหลอก
<coughs> เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่มีผู้แชร์นะ อืม
คุณชุลีต้องแชร์ก่อนนะคะ
กดแชร์ก่อนครับนะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ
คุณชุลีต้องแชร์ก่อนนะคะ
นะ อย่าลืมครับนะ ช่วยกดแชร์กันออกไปนะครับ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
อ่าใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูค่ะแล้วค่อยพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะถ้าไม่รู้จะแชร์ไปที่ไหน ให้มันมีคำว่าผู้แชร์หรือว่าสัญลักษณ์ผู้แชร์ขึ้นเวลาถามนะคะก็ แนะนำแชร์ไปกลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะกลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ
อืม
อาจารย์เป็นแอดมินเองนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์เดี๋ยวแชร์เข้าไปปุ๊บแล้วแชร์ไลฟ์สดหมอดูคนไหนก็ได้นะคะเข้าไปเลยแล้วคุณมาถามนะคุณถามคุณได้ได้ได้คำตอบแน่นอนค่ะเพราะว่ามันจะขึ้นผู้แชร์ให้เลยนะคะหลังชื่อนะคะ ลักษณะเป็นไงอาจารย์ครับ
ดูไม่ยากครับ เป็นรูปคนและลูกศรออกไปครับ จะเห็นชัดมากเลยคำว่ากดแชร์ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีด้านหลังนะครับนะ ก็ถือว่าสละไปเองนะครับนะ ถามอะไรก็ไม่ตอบครับ เพราะว่าหมดสิทธิ์ในการถามครับ เพราะว่าไม่ได้ถามเองอะนะ มาครับกดแชร์ออกไปครับนะ นะ นะ กดแชร์ออกไปแซ่นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ
ค่ะแล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ
เราสามารถแชร์ไปที่ ไอ้นี่ได้ไหม
อืม
ไลน์
ไม่อะนะเอามา
ต้องคัดลอกลิงก์
อืม
อ่าชุลีมาแล้วค่ะคุณมิ้น อยากทราบว่าเจ้านายค้างเงินเดือนอยู่ เขาจะจ่ายเงินให้ทั้งหมดไหมคะ ถ้าลาออกแล้วหางานใหม่จะได้งานไหมคะจะเอาเรื่องอะไรเยอะมากเลยอ่ะ
คือมันเป็นสองคำถามไปแล้วอ่ะ
คือเอาข้อข้อเดียวได้ไหมคะอาจารย์งงไปหมดละ เลยไม่รู้จะตอบคำถามไหนเลยเนี่ย เอาข้อเดียวได้ไหมข้อเดียวอ่ะข้อเดียวตอบด้วยไพ่ใบเดียวนะคะ ตอบด้วยไพ่ใบเดียวนะ เอาข้อเดียวนะคะคุณชุลีคุณมิ้นนะคะถามใหม่เนาะ จะจ่ายเงินให้ทั้งหมดไหมหนึ่งละ ลาออกแล้วหางานใหม่จะได้งานไหมหนึ่งละไม่รู้จะเอาข้อไหนดีค่ะเนี่ย อืมงง อ่ะกี่นาทีแล้วเนี่ย เก้านาทีครึ่ง
เอาละหมดก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะก็จะไปละ
คุณเรือนรางนะคะแฟนเขารักเราไหมคะเขาคิดยังไงกับเราผิงไม่มีแชร์
ไม่มีผู้แชร์ ใครไม่มีแชร์ถือสละไปเองนะ
เมื่อกี้เพิ่งบอกไปให้แชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซี
อ่านไม่ออกครับรุ่นนี้ครับ
กลุ่มบารมีเทวะกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
คือผมไม่คิดนะว่าเนี่ยยุคนี้จะมีคนหนังสืออ่านหนังสือไม่ออกกันเยอะเนี่ย นะนะอ่านแปะไม่ออกกันผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
คุณมิ้นเจ้านายจะให้เงินที่ค้างอยู่ไหมคะ
ไม่ให้ไม่มี ไม่หนีไม่จ่ายแน่ ฮะ
นายว่าไพ่มันเหมือนเขาจะติดหนี้เยอะด้วยล่ะ
เจ้าอยากได้ไปสมัครงานใหม่เอาเซกแน่แน่เผลอๆจะไม่ได้เงินเอาด้วยไพ่ใบเนี่ยดูอาการแล้ว
โอ้ ก็แล้ว ก็เขาก็ถามเหมือนกันว่าจะได้สมัครงานใหม่อ่ะซึ่งซึ่งเราไม่ได้ตอบให้เขาอ่ะ
ใช่อยากได้ก็ไปสมัครงานใหม่เอาเออ
มันได้แค่ข้อเดียว หรือว่าอยากจะไปถามต่อเดี๋ยวจบรายการนี้ไปต่อที่เพจยิปซีโอสิริกรนะคะ
อาจารย์โอ
ต่อได้อีกคำถามหนึ่ง
อาจารย์โอท่านเป็นประธานมาแล้วหลายสมัย นะสมัยนี้อาจารย์โอก็จะกลับมายึดครอง
อาจารย์ทอมนี่ชอบ
ยึดครองจ้องอีกครั้งนึง อาจารย์โอโอยึดครอง
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
นะติด
มาค่ะอ่ะ
ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
ไม่ตอบความฝันนะคะ ไม่ตอบสื่อองค์เทพนะคะ ข้างหน้านี้ข้างหน้านี้ไม่ดูนะคะดูส่วนตัวเท่านั้นมีค่าครูนะคะถ้าจะให้สื่อเรื่องเทพสื่อเรื่องวิญญาณนะคะสื่อเรื่อง
ถ้าอยาก ต้องไปดูต้องไปดูส่วนตัวครับเพราะว่าไพ่ใบนี้ใช้สื่อเทพโดยตรงครับถ้าอยากดูต้องไปดูส่วนตัวครับขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับนะไปติดต่อกับผมอาจารย์ท็อปได้ด้านหลังไมค์หรือว่าจะมาในเพจนี้ก็ไม่ว่ากันแต่ว่าต้องมาดูด้านหลังครับคือเราดูไพ่ยิปซีด้านหน้าครับถ้าอยากดูอะไร
ความฝัน ไพ่เทพพลังจิต
พิเศษมาด้านหลังครับนะ
อ่ะชื่อหนึ่งนะคะโชคลาภจะปังไหมครับ
เอาแค่นี้นะ
โชคลาภ
มีกินมีใช้อ่ะ
อันนี้ไพ่บอกอุดมสมบูรณ์นะ น่าจะได้อยู่เนาะ
กดแชร์ออกไปแซ่
คือไพ่มันบอกว่าชีวิตคุณค่อนข้าง สมบูรณ์แบบอะคือเขาเรียกว่าอะไรอะ อุดมสมบูรณ์อะถึงจะไม่แบบ
อืม มีกินมีใช้เอาแค่นี้แหละ
เออ
นะบอกบอกได้ว่า
คนภายนอกเขามองว่าเราดูดีอะ
มีกินมีใช้เอาละเดี๋ยวสักพักหนึ่งอาจารย์โอกับผมก็จะไปแล้วเพราะว่าเมื่อกี้โฆษณาไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่รายการยิปซีโอสิริกรนะครับนะ นะอ่ะไปละ